นะครับ หัวไฟเปิดแล้วนะครับ เพชรอาริยานะครับ ฐานไดนอกบัดนี้ มีอยู่สองฐาน
บ่บ่ต้องไปห่วง เป็นคนไปเอา เขายังส่งมาดอก มันสิวุ่นวาย ตอนนี้ก็ ไปซื้อ ไปว่าแบบ เขาถามกับไอ้นั่น เขาเริ่ม
เพชรอาริยา
เอกสารได้มื้อใดรึ อยู่นี่มีบ่ สิเอาไปแค่นั้น
ปีลีเลยนะครับขึ้นจำมับนะครับเพชรอาริยานะครับ
บ่มาดอก
วันนี้ลุงหลอดที่วันเราน้อยนะครับ
เขาส่งข้อความมา
อำเภอ
พากันไปค้นหา
คอวังจังหวัดยโสธรนะครับคอสู่พ่อโจนะครับ
ว่ามันแม่นอีหลีบ่
ปาดคองามนะครับ
เราก็แบบ เออเขาส่งมาก็คือเขาก็เริ่มเฮ็ด
ไปแล้วลากย้อนกลับมาอีกนะครับ
ไปถามตอนนี้
ไปทางนั้นละยาก
ต้องฟ้าว
ย้อนกลับมาทางพี่นะครับ
เจ็ดถึงเก้า
เชิดขึ้นไปอีกน้อยๆโอ้ยงามเหลือเกินเนี่ย เอ้ยสวยนะครับ พอโจพอสู้ดีเหลือเกินนะครับเราหัวไปยามเปิดนะครับเบื้องต้นดีมากๆแล้วนะครับ เปิดลูกเปิด หัวยังเปิดนะครับ เขาบอกเลขก็ซานนะฮะ เขาดันนะครับตอนนี้ หัวไฟว่ายังเปิดนะครับดันนะครับ อ๋อเปิดแล้วนะครับ หัวไฟเปิดแล้วนะครับ ลอยคาแน่นผ่านไปนะครับ เผาหลายเผาดูเผาดัน เผาดันลงมาเรื่อยๆนะครับ เพชรอาริยานะครับ เห็นเป็นโตอยู่นะครับ ควันติดตลอดนะครับ ลุงหลอดอยู่ข้างทางที่ลบรถน้ำเนี่ยนะครับ เห็นนะครับเห็นดำพุ่มๆนั่นแหละนะครับ โอ้ลงมองงานนะครับ คงเลียงคงเลียงลงเบื้องต้นนี่ อ่ะมาเบรกแล้ว อ่าเริ่มเบรกแล้วนะครับเบื้องหันนี้เวียงวับเวียงวับเวียงวับ อ่ากลับเริ่มมา ซาลงนะครับ พี่ก้นแล้ว ร้อยแปดสิบคะแนนผ่านไปนะครับโอ้ ที่สูงอยู่นะครับลุ้นกันไปนะครับ ช่วงแรกนั้นเวียงดันดันแต่ตอนนี้เริ่ม ขวางเริ่มเบาได้แล้วนะครับ ดีขึ้นน้อยๆแล้วนะครับอาลุ้นกันไปนะครับ ถือลมอีกแล้ว อ่าพลิกหมุนทางไม้เบาเลยนะครับดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ เวียงวับเวียงวับแล้วรอบแรกนะครับ ไปทางลมอ่อนร้อน บรรยากาศจะนอนซุ่มมึงไฟได้ดีเฮา แต่ว่าก็คือว่าล่ะซุ่มติดตั้งแต่เร็วนะครับมันก็สิเห็นตัวใหญ่เนี่ยจักหน่อยนะครับ สองร้อยห้าสิบพันไปนะครับ สองร้อยหกสิบพันไปนะครับ
หัวด้านซ้ายด้านขวา ก็เป็นเป็นแดงนะครับที่เล่นกันเจ็ดสิบแปดสิบกับเบิ้งเด้อท่าน เบิ้งน้ำ แปดสิบห้า
สองร้อยแปดสิบห้าพันไปครับลดระดับลงเรื่อยๆนะครับ ซุ่มตีตั้งแต่อยู่เทิงพุ่นนะครับแล้วก็ลดระดับลงมาเรื่อยๆใช้ที่ฮอดพื้นอยู่ดอก คันมือบ่บ่เป สามร้อยพันไปนะครับ ก็สิจ้าวแล้วนะครับ
ถ้ามึงติดลม กูติดหนี้ กูติดหนี้แน่นอน
<laughs> ถ้ามันติดลมกูติดหนี้นะครับ
ยี่สิบบาท
ยี่สิบพันนะครับ สามสิบพัน
ลอยตามลม เพื่อนโคเราดำหนา สี่สิบ
สี่สิบพัน พ่อแดพ่อแดบอก เจ็ดสิบแปดสิบนะครับ เบิ่งเลขเจ็ดสิบแปดสิบนะครับ ตึง สามร้อยเจ็ดสิบห้าคะแนนเจ้าขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ